ตอนที่ 228 ปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศ สิ่งที่สองประเทศโบราณสามารถนำมาได้ เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามก็สามารถนำมาได้ ปีศาจไฟดำส่งข้อความมาว่า แต่เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามนั้นจำเป็นต้องถูกส่งมาจากโลกแหล่งอื่น และค่าขนส่งก็สูงมาก ดังนั้น เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามจึงถูกนำมาที่นี่ พวกมันล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างยิ่ง เช่น ซากศพจำนวนเล็กน้อยของชีวิต หุ่นหยวน สมบัติลับที่อยู่เหนือระดับราชาเทพ มรดกที่อยู่เหนือขอบเขตสูงสุด ซากศพของสิ่งมีชีวิตสายเลือดหุ่นหยวน ที่มีความแข็งแกร่งของขอบเขตสูงสุด และแม้แต่ขอบเขตสูงสุดที่ผ่านการกลั่นสายเลือดหุ่นหยวนเดี๋ยวก่อน ตรงกันข้ามผู้ที่อ่อนแอเกินไป เช่นศพของสายเลือดหุ่นหยวนในระดับที่สองของราชาเทพ เป็นต้น ซึ่งมีมูลค่าต่ำจะไม่ถูกนำเข้ามา เจ้าปีศาจเพลิงดำส่งข้อความ หลัวเฟิงเข้าใจ ค่าส่งแพงก็ต้องซื้อของที่มีมูลค่าสูงมาบ้าง ชาวต่างดาวทั้งสามคนนั้นมีสมบัติมากมาย แต่เงื่อนไขคือต้องแลกเปลี่ยนของด้วยมูลค่าที่เท่าเทียมกัน ปีศาจไฟดำกล่าวว่า พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่สูงมาก และสมบัติที่ดึงดูดพวกเขามักมาจากดินแดนสมบัติที่หยวนทิ้งไว้ คราวนี้เจ้าสามารถเทียบชั้นกับเจ้าแห่งท้องฟ้าทมิฬแห่งกองทัพแห่งการทำลายล้างได้ด้วยโคลนเพียงตัวเดียว ข้าเชื่อว่าเอเลี่ยนทั้งสามตัวนั้นจะสังเกตเห็นเจ้าและจะติดต่อเจ้าทีละตัวในอนาคตอันใกล้นี้ พลังของพวกเขาถูกระงับลงในทวีปต้นกำเนิด ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากเรา และพวกเขาต้องการให้เราล่าหาสมบัติให้ เจ้าปีศาจเพลิงดำมองไปที่หลัวเฟิง เจ้ามีพลังและร่างโคลนมากมาย ดังนั้นเจ้าจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับการล่าสมบัติ พวกเขาจะติดต่อเจ้าแน่นอน หลัวเฟิงพยักหน้าเล็กน้อย เมื่อถึงเวลาก็พยายามต่อรองราคาให้ดีที่สุดล่ะ เปรียบเทียบราคาดูว่าใครให้ผลประโยชน์มากกว่ากัน ปีศาจเพลิงดำยิ้ม เมื่อต้องจัดการกับเผ่าพันธุ์ต่างดาว อย่าสนใจหน้าตาแค่ดูว่าใครให้ผลประโยชน์มากกว่ากัน หลัวเฟิงยังได้รับข้อมูลเชิงลึกบางส่วนระหว่างการรวมตัวที่บ้านเล็กสัมสาราครั้งนี้ด้วย แม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งขึ้น แต่ความรู้ของเขายังคงขาดหายไปปีศาจเพลิงดำเป็นผู้นำกองกำลังต่อต้านที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรสายฟ้าโบราณและอย่างรากลึกมาเป็นเวลานานนับไม่ถ้วน เขารู้ข้อมูลข่าวกรองมากมายจริงๆ ณ ตอนกลางคืน ในเมืองหู่หยางชายวัยกลางคนคนหนึ่งสวมชุดลำลองเดินเข้าไปในคฤหาสน์ผู้ครองเมือง การจัดวางคฤหาสน์ผู้ครองเมืองและพลังโลกของหลัวเฟิงดูเหมือนเป็นเรื่องน่าขำและไม่สามารถหยุดเขาได้ ฮะ หลัวเฟิงปรากฏตัวออกมาจากอากาศในศาลาของคฤหาสน์ท่านผู้ครองเมืองและมองไปที่ชายวัยกลางคน ข้ามองค์เห็นเขาอย่างชัดเจน แต่รูปแบบและพลังของโลกไม่สามารถหยุดเขาได้ หลัวเฟิงสังเกตเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ในอาณาจักร ชายวัยกลางคนมองมาด้วยรอยยิ้มและก้าวเดินเข้าไปที่ศาลา ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศ หลัวเฟิงจำอีกฝ่ายได้ เจ้าปีศาจเฒ่าเจ้าของเรือแห่งกาลเวลาและอวกาศ เขามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันมากมายในตอนเด็ก ตอนชายวัยกลางคนและตอนชายชรา ในทางตรงกันข้ามเจ้าผู้ครองพระราชวังสองโลกและเจ้าผู้ครองหอหวันฟ้าเป็นภาพที่ตรึงตรา ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศไม่มีศีลธรรมใดๆในการกระทำของเขา และประเทศโบราณทั้งสองต่างก็กลัวเขามาก มนุษย์ต่างดาวสามตัว หลัวเฟิงมีความเต็มใจที่จะจัดการกับหวันฟาโหลจูมากกว่า และชื่อเสียงของอีกสองคนก็แตกต่างกันค่อนข้างมาก พวกเจ้าซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนพื้นเมืองของทวีปต้นกำเนิด ข้าบอกพวกเจ้าไปหลายครั้งแล้วว่า ให้พวกเจ้าเรียกข้าว่าจักรพรรดิแห่งกาลเวลาและอวกาศ แต่พวกเจ้าก็เรียกข้าว่าปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศ ชายวัยกลางคนกล่าวด้วยรอยยิ้ม แน่นอนว่าข้าไม่อะไรกับพวกเจ้าหรอก ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศ ทำไมเจ้าถึงมาหาข้า หลัวเฟิงมองไปที่เขาชายวัยกลางคนนั่งลงอย่างสบายใจ และหยิบแก้วไวน์ออกมา และรินไวน์ใส่แก้ว มาดื่มกันเถอะ ข้านำไวน์ชั้นดีจากแผ่นดินใหญ่มาให้เจ้าด้วย หลัวเฟิงนั่งลง แต่ก็ไม่ได้ดื่มไวน์ด้วย เจ้าไม่กล้าดื่มไวน์ดีๆ เช่นนี้หรือ ชายวัยกลางคนดื่มไปหนึ่งแก้วก่อนจะพูดว่า ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นศิษย์ของจักรพรรดิแห่งอาณาจักรโบราณหยานเฟิง และเจ้าต้องระวังมนุษย์ต่างดาวอย่างพวกเรา จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลย เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามและบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศเป็นคู่แข่งกันโดยตรง ดังนั้นพวกเขาจึงเล็งเป้าไปที่พวกเราสามคน ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศมองไปที่หลัวเฟิง หลัวเฟิงไม่พูดอะไรทำเพียงแค่รับฟัง ข้ามาที่นี่เพื่อตามหาเจ้าข้าไม่ต้องการให้เจ้าเข้าร่วมยานเวลาและอวกาศ ปีศาจเฒ่ายิ้ม ข้าแค่ต้องการเสนอข้อตกลงที่ยุติธรรมกับเจ้า โอ้ หลัวเฟิงมองไปที่อีกฝ่าย ข้อตกลงแบบไหนล่ะ มีสมบัติสี่ประเภทที่ข้าสามารถจินตนาการถึงได้ในทวีปต้นกำเนิด ปีศาจเฒ่ากล่าว นอกจากนี้ยังเป็นสมบัติสี่ประเภทที่เผ่าพันธุ์ต่างดาวอื่นๆ และบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศห่วงมากอีกด้วย หลัวเฟิงตั้งใจฟัง ประเภทแรกคือ เทคนิคลับที่หยวนทิ้งไว้ ปีศาจเฒ่ามองไปที่หลัวเฟิง มีแต่เทคนิคลับเท่านั้นเหรอ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจ มูลค่าของมรดกแห่งเต๋าอันยิ่งใหญ่ย่อมสูงกว่า อย่างไรก็ตาม มรดกระดับสมบูรณ์แบบ และมรดกระดับพิเศษ สามารถไปถึงระดับสูงสุดของราชาเทพได้เท่านั้น มรดกที่สูงกว่านั้นหาไม่ได้อย่างแน่นอน ปีศาจเฒ่ากล่าว แต่เทคนิคบางอย่างที่ใช้ความลับอันทรงพลังยังคงแพร่กระจายอยู่ แน่นอนว่าพวกมันต้องถูกทิ้งไว้โดยหยวนเอง และพวกมันต้องอยู่เหนือระดับของราชาเทพ หลัวเฟิงเข้าใจ หลี่หยวนซู่อยู่ในหมวดหมู่นี้ ซึ่งมีเทคนิคการใช้งานเพียงบางส่วนเท่านั้น ถือเป็นมรดกที่ไม่มากนัก คาดว่าศิลปะลับและเทคนิคลับส่วนใหญ่จะได้รับจากสมบัติที่เหลืออยู่ในราชวงศ์หยวน แต่โดยทั่วไปแล้ว พวกมันไม่สามารถส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ ปีศาจเฒ่ามองไปที่หลัวเฟิง ข้าต้องการบางอย่างที่สามารถส่งต่อให้กับข้าได้ สำเนาของเทคนิคลับสามารถนำไปแลกกับสมบัติลับระดับเหนือราชาเทพได้ครบชุดอย่างน้อยหนึ่งชุดมูลค่าโดยละเอียดจะกำหนดขึ้นตามเทคนิคลับ ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว ชุดสมบูรณ์เหรอ หลัวเฟิงกล่าว ข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าคิดได้ ปีศาจเฒ่ากล่าว ประเภทที่สองคือเศษซากของชีวิตพิเศษ ปีศาจเฒ่ากล่าว ในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมดนั้น เป็นไปได้ที่จะได้รับเศษซากของชีวิตพิเศษในบริเวณมืดของดินแดนขุมทรัพย์ อาณาจักรแห่งความฝัน และส่วนที่ลึกที่สุดของอาณาจักรเทียนจู เท่านั้น เศษชีวิตที่พิเศษนี้เพียงชิ้นเดียว ก็มีค่าอย่างน้อยเทียบเท่ากับสมบัติลับทั้งชุดที่เหนือกว่าระดับราชาเทพ แน่นอนว่าสำเนาของเทคนิคลับ หรือเศษชีวิตพิเศษสามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งอื่น ๆ ที่เจ้าต้องการ ปีศาจเฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม ข้าสามารถแลกเปลี่ยนกับเจ้าได้ แม้แต่ส่วนหนึ่งของร่างกายของชีวิต ที่มาอันโกลาหลระดับต่ำที่กระโดดออกมาจากกรง ชีวิตหุ่นหยวนที่ด้อยกว่าหรือ หลัวเฟิงรู้สึกสับสน สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน ที่กระโดดออกมาจากกรงนั้นก็ถูกแบ่งออกเป็นระดับเช่นกัน สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำหมายถึง ผู้ที่มีสติปัญญาต่ำกว่า สติปัญญาของพวกเขาเทียบเท่ากับเทพเจ้าที่แท้จริงของทวีปต้นกำเนิด สติปัญญาต่ำเกินไปที่จะแตะศักยภาพของสายเลือด แม้ว่าเขาจะเกิดมาเพื่อก้าวข้ามออกมาจากกรง แต่ความแข็งแกร่งของเขาไม่ดีเท่าของข้า ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว ประเภทที่3คือ สมบัติลับที่เป็นธรรมชาติ ข้าไม่ดูถูกสมบัติลับธรรมดา ข้าสามารถกลั่นสมบัติลับที่สูงกว่าระดับราชาเทพได้อย่างง่ายดาย ปีศาจเฒ่ามองไปที่หลัวเฟิง สิ่งที่ข้าต้องการคือ สมบัติลับ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในอาณาจักรแห่งความฝัน เพราะมันเกิดมาตามธรรมชาติ มันจึงค่อนข้างลึกลับ นอกจากนี้ยังมีสมบัติลับที่เกิดมาตามธรรมชาติในอาณาจักรเทียนจูด้วย สมบัติลับจากธรรมชาติแต่ละชิ้นมีค่าสูง หรือต่ำ สมบัติที่ต่ำจะเทียบเท่ากับสมบัติลับที่เหนือกว่าระดับราชาเทพ ส่วนสมบัติที่มีค่าสูงจะเทียบเท่ากับชีวิตพิเศษที่เหลืออยู่ ประเภทที่ 4 สมบัติหายาก มีสมบัติหายากบางส่วนในสมบัติมากมายในทวีปต้นกำเนิดของเจ้า ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านเครดิต ข้าก็ต้องการสมบัติหายากเหล่านี้ ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 1,000 ล้านเครดิตเช่นกัน ปีศาจเฒ่ากล่าว การแลกเปลี่ยนแบบเดียวกัน หลัวเฟิงรู้สึกตกตะลึง เทียนเหอ อาณาจักรแห่งความฝัน อาณาจักรเทียนจู และสถานที่อันล้ำค่าอื่นๆ ล้วนมีสมบัติล้ำค่าหายาก แต่สมบัติหายากนั้นมีค่ามากกว่าพันล้านเครดิต นั่นคือสมบัติในตำนาน และหลัวเฟิงไม่เคยเห็นมันมาก่อน กองกำลังใดๆก็ต้องการสมบัติหายากประเภทนี้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม หากเจ้าได้สมบัติทั้งสี่นี้มา เจ้าสามารถแลกเปลี่ยนกับข้าได้สมบัติที่เจ้าแลกเปลี่ยนกันนั้น พูดคุยกันได้ง่าย ปีศาจเฒ่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม นอกจากนี้ เจ้ายังสามารถเปรียบเทียบราคาจากปรมาจารย์แห่งหวันฟา และปรมาจารย์แห่งสองโลก เพื่อดูว่าใครให้เงื่อนไขที่ดีกว่าแก่เจ้า ข้าไม่เคยบังคับธุรกรรม 55 พลังแห่งกลอุบายของข้าไม่สามารถฝ่าขีดจำกัดของ อาณาจักรแห่งความโกลาหลได้ และข้าก็ไม่มีสิทธิ์บังคับเจ้า ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลา และอวกาศกล่าว ตรงกันข้ามมันคือบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ เมื่อเจ้าได้รับสมบัติที่ล้ำค่าเกินไป บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศก็จะเป็นไปได้ที่เขาสามารถดำเนินการและยึดสมบัติโดยตรงได้จริง หลัวเฟิงพยักหน้า อย่าให้สองประเทศโบราณมามีอิทธิพลกับเรา และอย่าให้มีความเป็นศัตรูกับเรามากเกินไป ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว พวกเราก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่เรามาจากโลกต้นกำเนิดอื่น ว่าแต่ข้ารู้สึกอิจฉาเจ้านิดหน่อยนะ ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศมองไปที่หลัวเฟิง โลกต้นกำเนิดของเจ้าอยู่ภายใต้การดูแลของหยวน และหยวนได้ทิ้งช่องทางการเทเลพอร์ตไว้ให้เจ้า ตราบใดที่เจ้าไปถึง รูปแบบชีวิตอาณาจักรขั้นสูงสุด เจ้าก็สามารถต้านทานแรงกดดันของช่องทางการเทเลพอร์ต และออกสำรวจโลกภายนอกได้ ช่องทางการถ่ายทอดหรือ มีเพียงสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสูงสุดเท่านั้นที่สามารถผ่านได้ ที่ที่ข้ามามันแตกต่างออกไป ในบ้านเกิดของข้าโลกแห่งต้นกำเนิดไม่มีช่องทางการเทเลพอร์ต ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลา และอวกาศคร่ำครวญ ข้าได้สัมผัสประสบการณ์การกลับชาติมาเกิด3 ครั้งในโลกแห่งต้นกำเนิด ก่อนที่ข้าจะคิดวิธีการฝ่าด่านและเทเลพอร์ตได้ จากนั้นข้าก็สามารถเดินทางไปยังโลกแห่งต้นกำเนิดอื่นๆ ได้ด้วยความช่วยเหลือของช่องทางการเทเลพอร์ตจากโลกแห่งแหล่งที่มาอื่นๆ ก่อนที่จะออกผจญภัยไปในโลกที่กว้างใหญ่กว่า ข้ายังได้พบกับบรรพบุรุษของสองประเทศที่เจ้าจากมาด้วย พวกเขาเป็นสหายที่รู้ใจกัน และมีประสบการณ์ร่วมกัน ข้าเองก็เคยมีปัญหากับพวกเขาเหมือนกัน 55 พวกเราทุกคนกำลังคลำทางอยู่ในความมืด มักเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่เลวร้าย ปีศาจเฒ่ามองไปที่หลัวเฟิง บางทีวันหนึ่ง พวกเราอาจจะตายสนิทก็ได้ ปีศาจเฒ่ามองไปที่หลัวเฟิง ข้ามาที่ทวีปต้นกำเนิดเพียงเพื่อค้นหาโอกาสและความแข็งแกร่งเพิ่มเติม เพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อเผชิญกับวิกฤต บางทีในอนาคตเราอาจได้พบกันเมื่อเจ้าออกจากทวีปต้นกำเนิด ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสจริงๆ จะต้องมีความแตกต่างบางอย่างระหว่างเผ่าพันธุ์พื้นเมืองและต่างถิ่น ข้าเข้าใจ หลัวเฟิงพยักหน้า ข้ามองค์โลกในแง่เกี่ยวกับเจ้า ปีศาจเฒ่ากล่าว ด้วยศักยภาพของเจ้าเจ้าจะออกจากทวีปต้นกำเนิดได้อย่างแน่นอน นั่นคือโลกที่กว้างใหญ่ ถ้าอยากพบข้าก็ให้ใช้การถ่ายทอดเสียงแห่งเหตุและผล ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว แค่ทักหาข้าข้าก็จะมาในทันที หลัวเฟิงพยักหน้า เขาเข้าใจถึงเหตุและผลที่คลุมเครือ เหตุและผลระหว่างตัวเขากับปีศาจเก่าแห่งกาลเวลาและอวกาศ แต่เส้นเหตุและผลนี้คลุมเครือเกินไป ข้าใช้มันเพื่อส่งเสียงได้ แต่ข้าไม่รู้ว่าเส้นเหตุและผลจะนำไปสู่จุดใด ทันทีที่ปีศาจเก่าแห่งกาลเวลาและอวกาศก้าวไป เขาก็ไปถึงขอบฟ้าและหายตัวไปอย่างสิ้นเชิง นอกโลกต้นกำเนิดหรือ โลกต้นกำเนิดบ้านเกิดของปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศ ไม่มีแม้แต่ช่องทางการส่งสัญญาณ มันแตกต่างจากโลกต้นกำเนิดมาก ดินแดนแห่งความฝัน หลัวเฟิงมีร่างโคลนในอาณาจักรแห่งความฝันมาโดยตลอด ตั้งแต่ที่เจตจำนงทางจิตวิญญาณได้พัฒนาร่างโคลนในอาณาจักรแห่งความฝัน ก็เริ่มดูดซับพลังงานด้วยพลังทั้งหมดของมันเช่นกัน สภาพแวดล้อมของอาณาจักรแห่งความฝันนั้นพิเศษ และพลังงานนั้นมีขนาดใหญ่มาก มันดูดซับได้ง่ายกว่า แต่ยังไม่เร็วเท่าจักรวาลขนาดเล็กในการจัดหาพลังงาน โคลนปัจจุบันในอาณาจักรแห่งความฝันมีพลังงานสำรองอยู่ประมาณ5%ของร่างกายจริงของรูปแบบชีวิตในโลก ฟังสิ่งที่ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศพูด อาณาจักรแห่งความฝันและอาณาจักรเทียนจูเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด เศษซากชีวิตพิเศษและสมบัติลับทางธรรมชาติจะถูกสร้างขึ้นในสถานที่สมบัติทั้งสองแห่งนี้เท่านั้น หลัวเฟิงตระหนักถึงความพิเศษของสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ เศษซากชีวิตพิเศษสามารถพบได้เฉพาะในพื้นที่มืดของอาณาจักรแห่งความฝันเท่านั้น เฉพาะเมื่อเจตจำนงทางจิตวิญญาณเกินระดับราชาเทพเท่านั้น เราจึงจะเข้าไปในพื้นที่มืดได้อย่างหวุดหวิด ความยากในการสำรวจนั้นเหนือกว่าอาณาจักรเทียนจูมาก สภาพแวดล้อมในแดนแห่งความฝันนั้นโหดร้ายกว่ามาก ไม่ต้องพูดถึงบริเวณที่มืดมิดแค่บริเวณที่ลึกล้ำเท่านั้น จักรพรรดิและกษัตริย์หลายองค์ไม่กล้าเข้าไป เพราะเมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาอาจสูญเสียการควบคุม ในทางตรงกันข้ามสภาพแวดล้อมในอาณาจักรเทียนจูมีความปลอดภัยมากกว่า และจักรพรรดิและกษัตริย์สามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้น จากนั้นพวกเขาก็ปิดผนึกอาณาจักรเทียนจูจนหมดสิ้น ข้ายังไม่ได้เข้าไปในพื้นที่มืดมิดของอาณาเขตแห่งความฝันเลย จิตใจของหลัวเฟิงเคลื่อนไหว และเขาส่งร่างโคลนที่อ่อนแอไป พื้นที่มืดมิด ของอาณาเขตแห่งความฝันทันที อาณาเขตแห่งความฝันจะแบ่งออกเป็นบริเวณด้านนอก บริเวณตรงกลาง บริเวณลึก และพื้นที่มืดมิด เหล่าบุรุษผู้แข็งแกร่งของทวีปต้นกำเนิดส่วนใหญ่ มักจะค้นหาสมบัติในพื้นที่ตรงกลางกัน ส่วนที่อยู่บริเวณลึกๆนั้น หายากมาก พื้นที่มืดมิดลึก ยิ่งมีคนเข้าได้น้อยเข้าไปอีก